วัดตุ๊กตาดารุมะหรือวัดคัตสึโอจิ เป็นวัดที่มีตุ๊กตาดารุมะอยู่ทุกที่เลย มีค่าเข้าชมวัด ห้าร้อย เยนแล้วเราก็จะได้กระดาษแบบนี้มา วัดนี้อยู่ที่โอซาก้านะทุกคน ใครที่มาเที่ยวโอซาก้าคือควรมาวัดนี้มากๆ เป็นวัดที่เราชอบมากคัตสึโอจิก็คือจะตั้งอยู่ที่เมืองมิโนะอยู่ทางตอนเหนือของโอซาก้าคำว่าคัตสึแปลว่าชัยชนะ
วัด สมัยก่อนพวกซามูไรเขาก็จะมาขอพรให้ชนะศึกสงครามต่างๆ คนในปัจจุบันก็จะขอพรเรื่องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการสอบ ขอให้ชนะเรื่องการแข่งกีฬาอะไรแบบนี้ แล้ววันนี้ก็คือมีตุ๊กตาดารุมะตั้งอยู่ทุกที่คือทุกที่จริงๆ มันน่ารักมากถ่ายไปตรงไหนก็คือเห็นแต่ตุ๊กตาดารุมะ
ที่วัดมีตุ๊กตาดารุมะเยอะขนาดนี้เพราะว่าคนที่ซื้อไปขอพรแล้วพรนั้นสำเร็จเป็นจริงก็จะนำตุ๊กตานั้นมาคืนที่วัด แล้วดูดิคือเยอะมากๆ แล้วสิ่งที่สนุกสำหรับเราก็คือการเก็บตาปั๊ม
จุดปั๊มจะมี หก จุด ถ้าเราเดินครบ หก จุดแล้วก็คือเดินทั่ววัดแล้ว
มันเป็นกิมมิคอะไรที่แบบน่ารักดี
แต่ละช่วงเวลาเราก็จะได้รูปที่ไม่เหมือนกันนะทุกคน ที่เราเคยเห็นรีวิวมามันไม่ใช่รูปนี้นะ เขาเหมือนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จุดปั๊มจุดสุดท้ายแล้ว
แล้ววัดก็คือบรรยากาศดีมาก นี่ก็คือรูปที่เราไปตามเก็บตับปั๊มมานะ ใครที่มาเที่ยวโอซาก้าแนะนำให้มาเลยจริงๆ วัดเนี้ยบรรยากาศดีมาก แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปแบบนี้เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาเพราะว่าคนถ่ายรูปเยอะมาก ใครมาเที่ยวก็อย่าลืมซื้อดารุมะไปขอพรกันด้วยนะ